ทีนี้เราก็จะมาดูความเรียบร้อยนะคะ จากด้านหน้าเลยจากช่อนี้เลยนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะลงสเปรย์แข็งที่จะให้ลูกค้าไปหรือว่าก่อนที่เราจะติดดอกไม้นะคะ เราควรจะลงด้วยสเปรย์ฝุ่นก่อนเพราะว่าสเปรย์ฝุ่นนี้ยังสามารถที่จะแก้ไขทรงได้นะคะ แต่ถ้าเราลงสเปรย์น้ำไปแล้วนะคะ เราไม่สามารถที่จะแก้ไขทรงได้ เพราะว่าสเปรย์น้ำมันจะเปียกนะคะ เราจะต้องเอาไดร์มาหล่นให้มันแข็งอีก อันนั้นคือขั้นตอนสุดท้ายนะคะ หลังจากที่เราจะติดดอกไม้ นักเรียนจำไว้นะคะว่าการที่เราจะติดเครื่องประดับ เราจะต้องเก็บความเรียบร้อยก่อน เสร็จแล้วมาใส่เครื่องประดับกันนะคะ เครื่องประดับครูสั่งซื้อทาง Lazada <laughs> ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้นะ เพราะว่ารู้สึกว่าสวยแล้วก็ถูกด้วย อันนี้ก็จะใส่ตรงนี้นะคะ ใส่ข้างหน้านะคะ ส่วนข้างหลังเราอาจจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ หรือจะใส่แค่นิดหน่อย จะไม่เยอะนะคะ จะไม่เยอะทั้งข้างหน้าและก็ข้างหลัง ถ้าข้างหน้าอันใหญ่แล้วนะคะ ข้างหลังก็ควรจะเป็นอันเล็กๆนะคะ สัก 2-3 อันก็พอในดงกุหลาบตรงนี้ เราจะไม่ใส่ให้เยอะทั้งศีรษะนะคะ อันนี้ก็เสร็จนะคะสำหรับแบบที่4ของเรา ก็จะยากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าทรงที่4แล้ว ทั้งหมดจะมี10ทรงนะคะ ครูจะพยายามให้งานพวกเราให้ครบ10นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวต่อกันในทรงต่อไป